ตอนนี้เขา็อยู่ต้นนาทางเขาเห็นว่าเพิ่นมีการก่อสร้างกันอย่างเป็นะบวนฟุดฟื้นเอาจริงเอาจังแท้ๆได้ี่เพื่อว่าให้มันทันต่อการเวลานั่นเองเอาหรืว่าเป็นเส้นทางตัวนี้มันเส้นทางเขาไปหาสูสถา,านีรถไฟคมไฟสูงเด้อเพิ่นมีการจะเปิดในต้นเดือนสิมหานี้คือวันที่สามันว่าอ,อีสุมเสีเอสเอาข้่เขาไปในสถา,านีนันจัเป็น สัมพันธ์ด้วยใจออกตกเหนือใตทางทรายไมทางทะเล สัมพันธ์ด้วยใจออกตกเนื้อไตาทางทรายไม่ทางทะเลใจดีรู้เหาจะสู้ก้าเดินพร้อมที่เเกินทุกปัญหาหน สัมพันธ์ด้วยใจ One by one. จากสบายดีท่านผู้ชมวันนี้เฮากัได้อยู่ที่ต่อหน้าของสถานีนะครรวมยังจันทร์มาฮอดมืม้อนี้ท่านผู้ชมเห็นได้ว่าความคืบหน้าของอาการก่อสร้างของเพิ่นนี่ก็ถือว่าเกือบสําเร็จ100%แล้วคือเฮาเห็นนํากันจะเป็นลักษณะแบบว่าเพดพวกโผล่วกสวนแล้วก็พวกที่อ่าเบียกตบแต่งนี่ค่อนข้างว่าจะหลายแต่ว่าก่อนอื่นเฮาสิเข้าไปให้ปุ้นสิขอเอาภาพบรรยากาศอยู่จุดนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเพราะว่ามีการใส่ดอกไฟคันไล่จุดแล้วก็มีการอัเปเดตหลายอย่าง เจ้าตอนนี้เฮ้ากัเห็นว่เพป่นไ่ดอกไฟพิธีียบหอยแล้วนี่ดอกไฟนี่มันเป็นรูบสัญลักษณ์ของดอกจำปาทาันปะส้มอันนี้คือกีบที่มันเบ่งบานออกมามีหากลีบที่ว่าตามเซานี่เพิ่นกกไดไ่นี่คือจังสีนอกทางเขามากได้ดไ่แขอนขามมาหลยแล้วแล้วเข้ากับก่บเห็าณข้าเจ้าเฮ็ดสวนอยู่ในเต็มกําลังบุกบืนขนาดนะนี่นะโอ้งามลายทาันปะส้มงามขนาดเลยปลาที่ว่าเข้ามาเที่ยวนี้การอัปเดตนี่ที่ว่า ขัดข้างไปแล้ว่ามีครบเบิร์ดอะไรนี่นะเรกไฝเนี่ย่างทางก็กมีดอกจำปานี่อันนี้ก็นเป็นเสาไฟอดอกจำปานี่ก็นเป็นเสาไฟคือกันนี่อ่าไก่ยับจอมมอคมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยคือว่าการปลูกการย่างนี่ก็สซ้ำเร็จแล้วนี่นะสร้างก็สร้างเร็วแล้วเนาะ งามนะไก่เจลีอัลไทร์แห้งหูวซึกความงามเลยกับความความใหญ่นะบัวบาจะเป็นล้านบอลนะนะล้านคนยางล้านจอดรถยังนี่กับกว,ว,วางขวงสว่าเซเว่ยดีเลยวาดหรืส่งทบับทุ่มแบบว่าโฮมจุย้ยนี่ก็สุดยอดเลยจะถือเป็นว่าขบวนอีกข,ขบวนหนึ่งแม่นเข่ามาหอด สถานีนครวิมิจันรนี่ไปที่เ็บหอยและแสดงว่าในปัจจุบันนี้เขามีอยู่ทีสองขบวนที่จะเปิดน้ําใส่นี่ครับใส่แต่ว่าบุฮูว่าเป็นแค่ล่าแถ่ระอว่วาเป็นขบวนล,ลานสร้างสองอันนี้เขาต้องล่อถาเบิงน้ำกันว่าพิ่นจะออกมาให้ฮาหฮูขาวๆนี่วไหไเพราะว่าบางคนก็ว่ารถไฟ นี่มันจะร้ายกวัวสองขอบวนก็แสดงว่าถาว่าขบวนตัวนี้มาอีกเป็นมันกลายเป็นขบวนรันสร้างสองสถานขบวนแคนเล่านี่นยเม่อวันยังบ่ท่านใดมีการที่จะเข้ามาที่โซ่ปปลาวเถื่อต้องรอถ้าเพื่อนักกันอีกตนปันไหสรุปความแล้วรถไฟที่มา,มาืัอนี้มีมาเพิ่มอีกหนึ่งขบวนเด้อแต่ว่าห้าบบวในใจว่าเป็นขบวนรันสร้างหรือว่าขบวนแคนเล่าเพราะว่าตาม แรงข่าวเนี่ยขบวนสัดเจนทับทุ่ส้มขบว่เจ้าเลยบ่งคอนเฟิร์มว่าเป็นขบวนนันสร้างหรือว่าขาบวนแค่นล่าแล้วแต่สิ่งที่แน่นอนแต่แท้คือแมนว่าตอนหนีมีสองขบวนเป็นทีเหียมห้อยแล้วเอาบางเกียรพอร์มือเปิดกาเป็นทางการบางเกียขบว่เจ้าหน่าจะได้มี่วนห่วมข้ามีส่วนห่วมก็คงจะเห็นภาพแบบสัดเจนนะทับท้มล่องกัน ให้พระธิดาตามที่ตามเลยเรื่องเาวามโมเมนต์ว่าสีเหลียเขาไม่ส่วนรวมง,ง่ายนะจะมอง,ง่ายนะโอ้งานขนาดอันนี้เป็นทางเขา่าอ่ะมึงทางเข่านี่ก็คือีว่าไก่สีแล่ยน้าแล้วนี่มันมีงานมสมสากความปลอดภัยอยู่นี่โดยเฉพาะเขา่าเป็นต้นห้อมาเห็นนันงกานาะอูพี่ คือว่ามีการใส่บอลบางตังกันเหยียบหอยแล้วนีนเนาะทุบส้มเขาสังเกตเขาจะมีพวกดิฟป,ปันในเดือนเขาคือว่า,วามีขบปันเดือนดิฟไตดินเหมกับมีอ่ะจบงานแล้วทนผส้ม มาตอนนี้เฮาก็เห็นว่าเออข้าจ้าข้าเจา้า,เจา,า,เจามีอันพวกอันนะ่ะปลายบอกเนาะตรงนี้ปลายบอกเป็นปลายไล่บ็อกมีการบอลเป็นบอลกวดปี้ก่อนเนอกจะเขาไปคิวก่อนจะขึ้นไปเครื่องรถไฟฮะนะก็มีสันนึงสันสองหลายอย่างที่ว่ายกงามท่านผู้ชมนี่เขฮก็เห็นเลยว่ามีขบวนรถไฟจอดอยู่นี่แล้ว น่าจเจ้าเบนซรงขบวนเท่าเห็นบ่าชัดเจนครท่านผ้ชมเอาละคือว่าไกลมากจริงๆเลยแหละตอนนี้เฮากลมาเขาอยู่พุดโซน,นอันนี้มันเขตเขตหานค่าท่านผู้ชมซอบป,ปิ้งแอรีอเห็นบอกมีดิฟมีทางขึ้นมีบันไดเรือนบันไดเรือนคือว่าคือว่าครบสุดน่ะคือว่าครบสุดเลย

้ามไหเนรมสหกด้เข้ามาสัมผัสเบิงตัวเองแท้จังสิฮู้ว่าความใหญ่ความกว้างของมันนบ่แม่นน้อยแต่นอกจากนั้นก็สิ่งอำนวยความสะดวกคักสุดยอดเลยอีห้อตอนนี้เขาเจกันบงเว้า ทสกันอยู่ว่ากับ้างทดสทดการปากการบอกกามเสียงอี้ห้องทับสโซมีห้องไฟเคีองห้องซ้อกซิ่งมีห้องซ็อกิ้งมีห้องบีไอพีมาีไอพีเวทติงรูมโอ้สุดยอดอันนี้มีบอลนำดืมอมันีลนะ นำห่อนนำดื่มรอดตา,าเป็นสะานทีไปท่องเที่ยวเป็นบอกโคกคคจรห้องน้ำกะทิครบห้องน้ำมีทั้งห้องน้ำอันาิ่งใต้ห้องนำ้คงนำ,นนำ,นนำคนพีการครบอันนี้เราขึ้นมาตะพานจากบนนี่เขากเห็นแล้วต้าพุ่มขบวนการสร้าง เขตเขดหาข่าหนค่าเนาะสถานที่ตรงเกี่ยมมีรถบดสอะไรเอ้ยเขตห่า,หานค่าเขตห่านค่ารถไฟโอ้ใหญ่างามอีดีแต่ผสมเองคันบอกแต่เจ้าคันบให้ออกไปนอกเนาะตอนนี้โซนขบวนโมเน่ทำผสมอาจนี่ซื้อไปหลายขบวนตอนนี้เราเก็าเห็นว่ามีสองขบวน ซึ่งว่าเป็นสีสันแบบเปี่ยวกันเลยกักบขบวนนานสร้างคือว่าในห้องบูหูว่านี่แมันแค้นเล้าหรือว่านานสร้างสองต่อเบิ้งน้ากันไทม์ผสมบัวในอาจมีซื้อไพ่ร้ายกลัวสองขบวนคือว่าตอนนี้กับผู้คนโดยเฉพาะแในไอหน่องกรรมกรนี่ครับพี่ดูขนาดได้เฮ็ดเวียยแข่งขันกับเบี้เหล้าเทียบว่าอะไร ได้เขาไปทั้งเบื้องนั้นกับว่เป็นยังหรอกจ้าหน่อยฮอดมือเข้ากับไอเขาไปเขาไปแบบยางมีเกียรติสางงามเลยตอนนี้ห้องเขา้เขามาในดอกแพร่นะทัพส้มเข้ามาในดอกแพนเหาา้องจะแบบเข้ามาหนี้ถ้าเข้ามาถูกต้องมีรัฐก,การแทรกการประเทศสัดเจนินฮะอดใจอีกว่าโดนขากระจกพาทัพสม้มเบิ่งทุกสอกทุกมุมสัดเจนอย่างแน่นอนสัญญาสัญญาจากอันนี้กัเห็นโ่เข้าจ่อเฮดเกียแข่งกันไม่รอดนะทัพส้มคือว่า กำลังเฮ็ดความสะอาดอยู่ตอนนี้กำลังเฮ็ดความสะอาดยังอีโป๊ะโป๊ะไตมือกับที่ว่าได้เปิดแล้วนี่พวกผอบนี่ก็บที่ว่าตามข่าวประจวบเบื้องตัวจริงนี่ก็บที่ว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรนี่นะอันยังเรืออีกก็มีแต่ผักส่วนเบียกตบแต่งเนาะพวกตบแต่งพวกเฮ็ดความสะอาดยประมาณนี้นะตบแต่งเฮ็ดความสะอาดอันน้ำไม่แล้วก็ที่ว่า เออิดตามใส่เส้นทางเขง้ามานี่เท่ากัเห็นเลยว่ยวมามันไก่จะแล้วเือกันละเอาที่ว่าถ้าหากว่าแล้วแบบว่าสมบูรณ์แท้ๆนี่ครับกาศยิ่งเรือหนอยนิงไปกันมีแต่เท่ากัหับเป็นท่าก,การอากาศคอยอันนั้นเลยเนาะคอยเก็บกำรรขึ้น ดาวทเบิลส้มตอนนี้ ก็ถือว่าขาพเจ้าเป็นผู้โดยสารคนทอทิที่กำลังนั่งล่อถาเพื่อจะขึ้นไปที่รถไฟขบวนรนราด้างกับขบวนแค่ล่าที่จอดอยู่หันถือว่าเป็นคนทอิทในตอนนี้ทีล่อถาที่จะขึ้นตอนที่กัเวลาอยู่ประมาณหามงกไปตอนแรกในขณะที่เข้ามานั่งอยู่นี่เขาเก็เห็นหลายจุดหลายงานเนาะ ตัวสะโพกแมนยูนี่อยู่ทั้งหลางขาประเจ้านี่มีทั้งหานสะดวกซื้อมีทั้งหานข้ายเครื่องช็อปปิ้งแล้วก็มีทั้งหองนำ้ำมีทั้งหอง VIP มีทั้งบันในเดือนมีทั้งลิฟต์โอ้คือประครบสุดทางู้สมขายังไปอ็จะเทียนส่วนตรงนั้นไม่หนึ่ง ยินดีตอนรับคณานำที่ลงมาเยี่ยมยามกวดกาได้ให้ข้ามสีดำยางอบอุน่นปฏิบัติการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดเพื่อให้สิวิตของทุกคนมีความปลอดภัยคือว่าเขามีการขจาวใธีการป้องกันอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชมทีว่าเอาใจใส่ในใการรักษาความปลอดภัยก็ด้ได้ดีแล้ว แต่ตอนนี้เขากับเาอยู่อีกจุดหนึ่งของอสถานีมุมหนึ่งนี่หัน่าไม่ใช่ทับสุ่มทับกระจ้า,า,าจมากมายคืยสอสโตรแมนอันนี้แหละแมนกระเพริดปวกป้ายฝ่ายที่ว่าแนะน้นเรื่องการท,อท,ท,ท่องเที่ยวนี่นยถ้าที่ท่องเที่ยวสีมันเห็ดให้ทีความลาดดักษณะแบบเต็มดบบท่องเที่ยวบานเล่าเฮากนนะกระเพิเฮาบานเล่าว,วา่าวสัน มันมาทางนั้นคือฟังเลยคือว่ามีอย่างคล้ายๆคือแบบอาเซียนาาท่านอะปรผสมมีวัด Chúng จากท่านผร้สมกับที่ว่าเฮาได้เขาไปอัปเดตท,ทั้งในให้ท่านผร้ชมมในเบิ่งงเ้วเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟโค้ไวบซุงทีนครหลวงวงจิตรก็เห็นได้ถึงความเจริญรีวิลไลถึงความรู้ลอาอลังการการตกแต่งที่ว่าออกแบบมากด้สมบูรณ์แบบแล้วท่านผระสมก็ถือว่าไก้ยับจ่อมอคาา้าบ้านเลวเกี่ยวกับการจะเปิดเส้นทางรถไฟแห่งประวัติศาสตร์ของศา,าสตร์เราเฮาสนันฮอดมือน,นั่นทักข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้เขาไปหวมนในพิธีํำเพลินก็สีเอาภาพ ในการเปิดพิธียังเป็นทางการในฐานะพระสมเบิงพร้อมด้วยกิจกรรมต่างๆที่ว่าเพื่อนได้จัดในงานในมือนั้นแต่ว่าเ้าเบิกคว้มเป็นจริงเพราะว่าในช่วงนี้เพื่อนกับคุ้มคุ้มเกี่ยวกับเรื่องควิดกนะิปเกาขนาดมันป้องกันมาสันซ้าเพื่อบให้มีการเรลบาดนะบนเนพราะว่าการเขาไปนี่มันต่องในเป็นทางการต่เทจะคอยสามารถเขาไปได้พระส้มพอมออั่ขเขาจะได้สำหรับการติดตามพระส้มอย่าลืมกดติดตามเด้อเพื่อจะประลาดขับโหลด้คลิปใหม่ๆต่อไป तरक्की नहीं सबाजी